Survivor Knife คือมีดของแรมโบ้อาวุธเอาตัวรอดในตำนานของนักรบเดนตาย มีดแรมโบ้คือมีดที่มีขนาดใหญ่ที่มีคุณสมบัติพิเศษมากมายกว่ามีดทั่วไป มันถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในการรบและการเอาชีวิตรอด เช่นการต่อสู้ การล่าสัตว์ การทำแคมป์ รวมถึงการเย็บแผล ซึ่งเป็นทั้งอาวุธ Heckler & Koch MP5A3 เป็นปืนกลเบาหนึ่งในอาวุธโดดเด่นของแรมโบ้ โดยเฉพาะในการปฏิบัติการภารกิจลับ หรือสถานการณ์ที่ต้องการใช้ความคล่องตัวสูง Heckler & Koch MP5A3 ผลิตจากเยอรมนี ใช้ระบบการทำงานแบบ Roller Delay Blowback ใช้กระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร Parabellum AKM Assault Rifle เป็นหนึ่งในอาวุธที่แรมโบ้ใช้บ่อยที่สุด โดยเขายึดมาได้จากศัตรูในสนามรบ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงทักษะและความสามารถในการใช้อาวุธและการต่อสู้ AKM Assault Rifle เป็นปืนจู่โจม ผลิตในสหภาพโซเวียต ใช้กระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร ยิงได้ 600 นัดต่อนาที